Good afternoon on Tuesday สวัสดียามบ่ายนะครับ ในวันอังคารนั่นเองนะครับ นักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับ นักเรียนครับคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้กันจบบทที่ หก แล้วเนาะวันนี้ครูบอกว่าเราจะมีการสอบท้ายบทบทที่ หก กันด้วย นักเรียนทบทวนบทเรียนหรือยังเอ่ยการสอบท้ายบทครับนักเรียนครับเหมือนเดิมนะครับ เราจะมีการสอบท้ายบทแน่นอน สอบท้ายบทคือเอาความรู้ในหนังสือฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องห่วงนะครับว่าครูจะเอาความรู้นอกหนังสือเนี่ยมาให้นักเรียนสอบ ไม่มีแน่นอนครับอยู่ในหนังสือทั้งหมด ฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราอย่างที่ครูบอกเนาะเราจะมีการเรียนบทสนทนาบทที่ เจ็ด กันก่อนนะครับ เบื้องต้นสั้นๆง่ายๆ และเสร็จแล้วครูจะมี คิว อาร์ code นะครับให้นักเรียนทำแบบทดสอบสแกนเข้าไปนะครับ หรือว่ากดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำแบบทดสอบออนไลน์นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะสอบกันนะครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์บทโทษทีครับ เรามาเรียนรู้บทสนทนาบทที่ เจ็ด กันก่อนเนาะง่าย ๆ เลยมาทุกคนนะครับ พร้อมกันเลยครับอ่ะหยิบหนังสือขึ้นมาลูกหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อนักเรียนหยิบหนังสือแล้ว please take your student book on the in your hand please นะครับหยิบหนังสือในมือนักเรียนเลยมาเลยครับ and open page fifty-eight และให้เปิดหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่ ห้าสิบแปด เห็นรูปไหมลูก เห็นตามสไลด์ครูไหมครับ and open page fifty-eight ให้เปิดที่หน้า ห้าสิบแปด เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้เห็นไหมครับ อ่ะเปิดหรือยังอ่ะเปิดมาเลยลูก เปิดมาเลยนะครับ ใครที่ไม่เปิดไปหยิบวิ่งบีบนี่ลูกมาเปิดเลยนะครับ มา ตอนนี้นะครับหลายคนเริ่มเปิดแล้วนะครับ หน้า ห้าสิบแปด page fifty-eight นะครับ มานักเรียนจะเห็นหน้าตาหนังสืออย่างนี้ครับ Unit seven ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ ชื่อบทว่าอะไรครับ อ่าพบกันตามครูครับ Future plans Future plans Future plans อ่ะทุกคนหยิบดินสอขึ้นมาเลยลูก future ตัวนี้ future เอาเสียงกันตามครูครับ future future แปลว่าอะไรลูก future แปลว่า อนาคต อ่า เห็นไหมจดไว้ครับ future F U T U R E future แปลว่าอนาคต ในขณะเดียวกันคำนี้ครับ P L A N เรียกมีเอาเสียงครูครับ plans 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 plan ตัวนี้แปลว่าวางแผน ฉะนั้นคำว่า future plans แปลว่าอะไรลูก การวางแผนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง อ่ะโอเคตัวเรียงเอ่ย อ่ะจดก่อนนะ future F U T U R E future แปลว่าอนาคต plans แปลว่าอะไรลูก วางแผนนั่นเองครับ การวางแผนเหตุการณ์ในอนาคตนั่นเองนะครับ ฉะนั้น unit ที่ เจ็ด ครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตนั่นเองครับ นักเรียนทุกคน อ่ะที่นี้ครับ วันนี้เราเห็นหน้านี้ไหม วันนี้เราเรียนแค่นี้ครับ เราเรียนออนไลน์แค่หน้าเดียวครับ หน้านี้บทสนทนาง่ายๆครับ สี่ บทสนทนาถามตอบสั้นๆง่ายๆ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวครูจะมีจาก native speaker หรือเจ้าของภาษาให้เรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ หรือ สอง รอบเสร็จแล้วให้เรียนออกเสียงตามครูทีละคำทีละประโยคนะครับ และอย่าลืมจดบันทึกความหมายลงไปด้วยนะ เดี๋ยวเวลาเปิดเรียนตามปกติแล้วครูจะตรวจหนังสือนักเรียนด้วย ว่าได้มีการจดบันทึกคำศัพท์ตามที่เรียนออนไลน์ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะลูกนะ อ่ะโอเคนะครับ พร้อมยังเอ่ย เดี๋ยวครูจะเริ่มอย่างนี้นะลูกนะ ครูมันจะมีทั้งหมด สี่ บทสนทนาใช่ไหมครับ บทสนทนาที่ หนึ่ง ที่ครูชี้เห็นไหมครับนี่สนทนาที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เห็นไหมลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ บทสนทนาเห็นไหมครับ เดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นทีละ สอง บทสนทนา โดย เราจะเรียนบทสนทนาที่ หนึ่ง กับ สอง ก่อนที่ครูชี้ตอนนี้ แล้วเราค่อยเรียนบทสนทนาที่ สาม และ สี่ นั่นเอง และเมื่อเราเรียนครบสี่ตัวแล้ว เราก็จะมาอ่านพร้อมกันทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ มาโอเค พร้อมยังเริ่มเนาะ หลายคนนะครับหนังสือน่าจะมีในมือแล้ว ดินสอพร้อมนะลูกนะ ดินสอหนังสือนะครับ student book ในมือเรียบร้อยนะครับ มาโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า บทสนทนาแรกครับนักเรียนมา ชี้เลยทุกคนเอานิ้วชี้ครับ ชี้ตามคำศัพท์เลยครับ ชี้ตรงนี้ลูกชี้ทิ้งไว้เลย นิ้วชี้ชี้ไว้ครับ เหมือนที่ครูมาชี้ตอนนี้นะลูกนะ และพยายาม เดี๋ยวรอบนะ ฟังนะ เดี๋ยวครูจะไม่สองรอบ รอบที่หนึ่งให้เรียนฟังเสียงก่อน ฟังเสียงเสร็จปุ๊บ ลองอ่านออกเสียงตามเบาๆ ในรอบที่สองครูจะให้เรียนอ่านออกเสียงคำศัพท์ตามเจ้าของภาษานั่นเองนะครับอลองดูนะลูกนะ ชี้ตรงนี้เลยลูกนะครับ เมื่อจบตรงนี้แล้ว เมื่อเขาอ่านจบตรงนี้แล้วเขาจะมาตอบประโยคนี้ แล้วก็ตอบประโยคนี้ แล้วก็ตอบประโยคนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเค พร้อมนะครับ
What are you going to do this weekend?
I'm going to stay home. What about you?
I'm going to play hockey.
เรียบร้อยจบไปแล้วเห็นไหมเร็วมากเลยทันไหมเอ่ยทันไหมครับ บางคนอาจจะทันแค่บางประโยคสั้นๆใช่ไหมลูกเช่นประโยคนี้ประโยคนี้ใช่ไหมครับอ่ะเอาใหม่ ลองชี้ตามเขานะครับ ลองชี้ตามสิ่งที่นักเรียนได้ยินนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับ
What are you going to do this weekend?
I'm going to stay home. What about you?
I'm going to play hockey.
เรียบร้อยไปแล้วนะครับเอามาทีนี้ทุกคนชี้ตัวนี้นะครับ ชี้ตามที่ครูชี้มาตัวนี้ลูก แล้วจะอ่านตามครูทีละคำนะครับอ่ะพร้อมนะ อ่านตามครูนะลูกนะ พร้อมจดคำแปลนะครับอ่ะพร้อมกันนะครับ What are you going to do this weekend? เอาใหม่อีกครั้งนะครับ ชี้กลับไปตรงนี้ลูก What are you going to do this weekend? อ่านยาวเลยนะลูกนะ พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม What are you going to do this weekend? One more time อีกหนึ่งครั้งครับ What are you going to do this weekend? What are you going to do this weekend? อ่า มาเริ่มไปกันเลยครับ What ตัวนี้แปลว่าอะไรลูก อะไร ใครไม่รู้โจทย์นะลูกนะ What อะไร What are you you แปลว่าอะไร คุณ Going to อ่ะทุกคนเห็นคำว่า going to ไหมที่ครูชี้ตอนนี้ going to เห็นไหมครับ G O I N G T O เจอไหมลูก เจอไหมครับ going to ขีดเส้นใต้ไว้ครับ going to แปลว่ากำลังจะ เห็นไหมครับกำลังจะ What are you going to do do จะว่า do จะไหม D O do do ตัวนี้แปลว่าทำ this weekend weekend เนื่องจากรู้จักคำว่า week ลูกลูก week แปลว่าสัปดาห์ แต่ weekend ตัวนี้จะไหมครับ W E E K E N D weekend weekend แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ครับเอาจดลงไปเลย weekend แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็คือวันไหนลูกวันเสาร์กับวันอาทิตย์อ่ะมาอ่ะอีกหนึ่งครั้งนะครับ What are you going to do this weekend? คุณกำลังจะทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เห็นไหมครับอ่ะมาเขาตอบว่าอะไรลูกพร้อมกันครับ ชี้เลยลูกชี้ I'm going to stay home. I'm going to stay home. ฉันทำไมลูก going to แปลว่าอะไรครับกำลังจะ ฉันกำลังจะทำไมลูก stay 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 แปลว่าอะไร S T A Y stay แปลว่าอยู่หรือพัก home home แปลว่าอะไรบ้าน I'm going to stay home ในช่วงหยุดยาวนี้ฉันจะทำไมครับ ฉันจะอยู่บ้าน เห็นไหมครับอ่ะมาอ่านมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชี้ตรงนี้ลูกตั้งแต่แรกครับหนึ่ง สอง สาม What are you going to do this weekend? I'm going to stay home. คุณกำลังจะทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ตอบว่าฉันกำลังจะแน่นอนฉันจะอยู่บ้านนั่นเองครับอ่ะต่อมาครับตรงนี้ชี้ต่ออะไรลูก What about you? What about you ต่อเลยครับ What about you แปลว่าอะไรจบไปเลยครับประโยคนี้เราเจอกันบ่อยเนาะแปลว่าแล้วคุณล่ะถามว่า What about you แล้วคุณล่ะอาจจะบันทึกลงไปเลยนะครับ What about you แล้วคุณล่ะผู้ชายก็ตอบว่าอะไรครับอ่านพร้อมกันครับ I'm going to play soccer. I'm going to play soccer แปลว่าอะไรลูก ฉัน going to กำลังจะ play แปลว่าอะไรนะครับ เล่นทุกทีครับ โทษทีครับ hockey โทษทีครับไม่ใช่ soccer นะครับเอาใหม่นะครับ I'm going to play hockey ฉันกำลังจะเล่นฮอกกี้นั่นเองอ่ะโอเคเห็นไหมครับ เอาใหม่นะตั้งแต่แรกนะลูกนะหนึ่ง สอง สามอ่ะพร้อมตามครูนะครับ What are you going to do this weekend? I'm going to stay home. What about you? I'm going to play hockey. อ่าหลายคนนะครับน่าจะอ่านตามได้อยู่นะครับอ่ามาเรามาอ่านตามเจ้าเสียงเจ้าของภาษาอีกหนึ่งครั้งนะครับอาชี้ตัวนี้เลยลูกลองอ่านตามนะครับ
What are you going to do this weekend?
I'm going to stay home. What about you?
I'm going to play hockey.
เรียบร้อยนะครับ บทสนทนาจบไปแล้วกี่ตอนลูก จบไปแล้ว สอง บทสนทนาเนาะอ่ะโอเค ต่อมาเลยครับ บทสนทนาที่ สาม และ สี่อ่ะมาตัวนี้ครับ ให้เรียนฟังจาก native speaker ก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วดูซิเราอ่านทันเขาไหมเอ่ยนี่ครับประโยคสั้นๆง่ายๆเดี๋ยวเขาจะเริ่มจากประโยคที่ครูชี้ประโยคนี้ แล้วตามด้วยประโยคนี้ แล้วตามด้วยประโยคนี้ และสุดท้ายตัวนี้นะครับอ่ะชี้ตามเลยลูก
I'm going to play in a tournament.
Wow, that sounds exciting. Good luck. I hope you win.
Thanks.
เรียบร้อยนะครับมาฟังใหม่หนึ่งอ่ะมาพร้อมครูนะครับ ก่อนที่จะทวนหนึ่งครั้งนะครับอ่ะพร้อมกันนะครูครับชี้ตรงนี้นะครับอ่ะพร้อมกัน I'm going to play in a tournament. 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 I'm แปลว่าอะไรลูกฉัน ฉัน going to กำลังจะจดบันทึกบ้างนะลูกนะ ฉันกำลังจะทำไมครับ play play แปลว่าอะไร เล่น เล่นเลยครับ tournament ขีดเส้นใต้คำนี้ครับ underline ไว้เลย T O U R N A M E N T tournament ที่ครูชี้ตัวนี้เห็นไหมลูก tournament แปลว่าอะไรครับ เพราะว่าการแข่งขันนั่นเองนะครับ I'm going to play in a tournament. ฉันกำลังจะเล่นในการแข่งขันนั่นเองอ่ะมาผู้หญิงเขาตอบว่าอะไรครับ ได้ยินว่าผู้ชายบอกว่าเขาจะไปแข่งขันใช่ไหมลูก ไปเล่นฮอกกี้ในการแข่งขันฮอกกี้นั่นเอง เอาผู้หญิงพร้อมกัน Wow, that sounds exciting. Wow, that sounds exciting.
ว้าว เป็นการแสดงว่าอะไร ว้าว เป็นการแสดงว่าอะไรหูมหัศจรรย์มากเลย คุณยอดเยี่ยมมาก That sound exciting. Sound ขีดเส้นใต้คำนี้ครับ S O U N D underline ไว้เลยลูก Sound sound ว่าอะไรเสียง หรือสิ่งที่ได้ยินเนี่ย That sound exciting. Exciting แปลว่าอะไรคำนี้จดไว้ E X C I T I N G exciting แปลว่าอะไรครับ แปลว่า น่าตื่นเต้น Wow, that sound exciting. ฟังแล้วดูทำไมจังเลย น่าตื่นเต้นจังเลย เห็นไหมครับ อ่ะ เอามาอ่านนะพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับ ชี้ตรงนี้ลูกชี้พร้อมกันนะครับ เอาละครูครับ Read for me. I'm going to play in a tournament. Wow, that sounds exciting. อ่ะเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายสุดท้าย ตอนนี้ผู้หญิงผู้ชายเขาจะจากกันแล้ว แน่นอนครับ ผู้ชายเราจะไปแข่งขัน ผู้หญิงจะพูดว่าอะไรดีอาชี้เลย point ชี้ตรงนี้เลยครับที่ครูบอกตรงนี้ครับอ่ะพร้อมกันนะครับ Good luck. Good luck. I hope you win. Good luck. I hope you win. Good luck. I hope you win. Good luck ขีดเส้นใต้เลยครับ underline good luck. Good luck แปลว่าอะไรลูก โชคดี Good luck เห็นไหมครับ Good luck ที่ครูชี้ตรงนี้ Good luck แปลว่าโชคดี โชคดีนะ I hope จะคำว่า hope ไหมครับ H O P E เห็นหรือยังเอ่ย อ่า บางคนเห็นแล้ว hope เขียนเอาเพราะกันนะครูครับ hope hope แปลว่าหวังว่าครับตัวเลยครับ I hope you win. ฉันหวังว่าคุณจะทำไม win win แปลว่าอะไรลูกชนะอะไร ชนะใช่เปล่า Good luck. I hope you win. โชคดีนะ ฉันขอให้คุณทำไมครับ ชนะการแข่งขันนั่นเองอ่ะผู้ชายได้รับคำอวยพรตอบก็อะไรครับอ่ะพร้อมกันแล้ว for me thanks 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 แปลว่าอะไรครับ ขอบคุณนั่นเองนะครับ เห็นไหมเป็นการขอบคุณที่อวยพรให้เขาอ่ะทีนี้อ่านใหม่นะลูกนะ ทีนี้เราเริ่มอ่านได้แล้ว ลองอ่านชี้แต่ตรงนี้นะครับ เวลาเราฟังใน speaker เนี่ยมันจะเร็วนิดหนึ่ง ถ้าเรียนพยายามจับคำค่อยๆ จับคำไปนะลูกนะ อ่ะ เอาใหม่นะครับ
I'm going to play in a tournament.
Wow, that sounds exciting. Good luck. I hope you win.
Thanks.
จบไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะทบทวนอ่านพร้อมครูอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาพร้อมกันชี้เลยลูก อ่ะหนึ่งสองสาม I'm going to play in a tournament. Wow, that sounds exciting. Good luck. I hope you win. Thanks. เรียบร้อยนะครับสนทนาที่
I'm going to play in a tournament.
สี่สาม กับ สี่ ได้ผ่านไปแล้วอ่ะทีนี้เราจะมารวมกันโอเคนะครับ เราจะมารวมกัน อันดับแรกก่อนที่เราจะฟังทั้งหมดมาอ่านอ่านเสียงพร้อมกันตามครูก่อนนะครับ เพื่อจะได้เราจะได้คล่องขึ้นในการอ่านนะลูกนะอ่ะพร้อมกันชี้เลยลูกอ่ะชี้ในหนังสือนะครับ Point in your book, please. ชี้ในหนังสือเลยนะครับ page ห้าสิบแปด หน้า ห้าสิบแปด นะครับอ่ะพร้อมกัน พร้อมกันนะครูนะครับ one two three. What are you going to do this weekend?
What are you going to do this weekend? I'm going to stay home. I'm going to stay home. What about you? What about you? I'm going to go โทษทีครับ I'm going to play hockey. I'm going to play hockey. ชี้ไปด้านล่างลูก I'm going to play in a tournament. I'm going to play in a tournament. Wow, that sounds exciting. Wow, that sounds exciting. Wow, that sounds exciting. Good luck. I hope you win. Good luck. I hope you win. Good luck. I hope you win. Thanks. Thanks. Thanks.
What are you
โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับบทสนทนานี้อ่ะทีนี้ก่อนเราจะปิดการสนทนานะครับ บทที่ เจ็ด ในหน้าที่เท่าไหร่ ห้าสิบแปด ให้ทุกคนกลับมาชี้ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ลองอ่านออกเสียงตาม native speaker หนึ่งครั้งนะลูกนะอ่ะเชิญครับ ชี้ตรงนี้ลูกนะ
What are you going to do this weekend?
I'm going to stay home. What about you?
I'm going to play hockey. I'm going to play in a tournament.
Wow, that sounds exciting. Good luck. I hope you win.
Thanks.
ครับเรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วสำหรับสนทนานะครับในบทที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ แน่นอนครับบทสนทนาเล่มนี้ก็สามารถออกสอบได้นะลูกนะ ฉะนั้นอย่าลืมอ่านให้ครบทุกเม็ดทุกหน้าด้วยนะครับมาทีนี้ภาระงานได้ในวันนี้ครับ ให้ทุกคนครับหยิบหนังสือโทษทีครับหยิบ workbook ครับ Please take your student workbook on the table, please. ให้ทุกคนหยิบ workbook นะครับเป็นสีเขียวอ่อนนะครับขึ้นมาบนโต๊ะเลยนะครับ ที่เรากำลังดูคลิปกันตอนนี้นะลูกนะ เสร็จแล้วให้ทุกคนครับเปิดไปที่หน้าเท่าไหร่ page ห้าสิบหก เปิดไปที่หน้า ห้าสิบหก ครับ หน้า สิบหก การบ้านวันนี้ครับคืออะไร เราเรียนบทสนทนาไปแล้ว สี่ บทสนทนาใช่ไหมลูก สี่ บทสนทนานี้นักเรียนเห็นไหมครับ ด้านบน ด้านบนนี้เขาไม่ได้เรียงประโยคมาให้เรามา เราเรียนไปแล้วเนาะ การแต่งประโยคในเบื้องต้นที่เราอ่านไปเมื่อกี้ ให้เราเนี่ยเรียงเป็นประโยคให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนะลูกนะ ลายมือสวยงามนะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูประกอบได้นะครับเห็นไหมคำสั่งเรียงประโยคให้ถูกต้องนะครับ จากคำที่กำหนดให้เห็นไหมครับ ด้านบน ด้านนี้เห็นไหมครับ ด้านนี้แล้วก็อะไรครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ แค่สี่บทสั้นๆแค่นั้นเองนะครับเรียนให้ถูกต้องด้วย อนุญาตให้เปิดหนังสือดูได้นะครับ ฉะนั้นก็เป็นการฝึกทบทวนการอ่าน แล้วก็การฝึกการแต่งประโยคไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ มา ฉะนั้นวันนี้การบ้านชิ้นที่หนึ่งคือ workbook ชิ้นที่สองครับ อย่างที่บอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราจะมีการสอบท้ายบทบทที่ หก นะครับ โดยระบบนะครับนักเรียนฟังนะครับ ระบบเนี่ยจะมีการเปิดสอบ ในนี้คลิปจะถูกปล่อยในวันอังคาร ซึ่งวันอังคารเนี่ยเราจะเรียนกันช่วงประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงนะครับ การทำข้อสอบอันนี้ครูจะปิดระบบในเวลา สามทุ่ม หรือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ฉะนั้นนักเรียนนะครับต้องทำทำมาในระบบให้เรียบร้อยนะครับ มีปัญหาอะไรก็ตามกรุณาแจ้งที่ไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับ นี่คือการสอบท้ายบท ระบบจะปิดในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หรือ สามทุ่มนั่นเองนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมทำมาด้วย โดยข้อสอบครับมีทั้งหมด สามสิบ คะแนน มีทั้งหมด ห้า ตอน ตอนที่ หนึ่ง เสียง phonics เอ็น ดี และ เอ็น จี ซึ่งเราเรียนกันไปแล้ว สอง สนทนาถามตอบ อันนี้เบื้องต้นนะครับ บทที่ หก สาม เรียงประโยค สี่ เรียงลักษณะบุคคล นักเรียนจำลักษณะบุคคล ลักษณะบุคคลได้ไหมครับ ลักษณะสีคำนาม ไปทบทวนดูดีๆ ต่อมาและ ห้า คำศัพท์บุคคลในครอบครัว เราเรียนไปแล้ว father mother sister brother เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่าง ทั้งหมดเราเรียนกันไปแล้ว และในส่วนนี้ด้วยมันมีทั้งในส่วนที่เป็นออนไลน์อยู่ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ออนไลน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงก่อนที่เราจะปิดคริสต์มาสปีใหม่อีกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนักเรียนสามารถอ่านทบทวนความรู้ได้นะครับ ทีนี้การสอบออนไลน์ฟังให้ดีนะครับ การสอบออนไลน์ทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าใครทำมาสองครั้ง สามครั้ง คะแนนจะกลายเป็นศูนย์ทันที เน้นย้ำนะครับ การทำข้อสอบท้ายบทออนไลน์ทำได้เพียงครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการทำครั้งที่ สอง สาม สี่ หรือ ห้า ไม่มีการแก้คะแนนใดทั้งสิ้น ฉะนั้นก่อนทำข้อสอบ ก่อนสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อทำแบบทดสอบท้ายบท รวมถึงก่อนที่จะคลิกลิงก์เพื่อทำแบบทดสอบท้ายคลิปนี้ นักเรียนกรุณาทบทวนบทเรียนให้แน่นก่อน เมื่อพร้อมแล้วลงมือทำได้ โดยระบบจะปิดเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หรือ สามทุ่มนั่นเอง สามทุ่มตรงระบบปิด ใครไม่มีคะแนนและไม่มีการแจ้งมา ด้วยเหตุจำเป็นต่างๆ ก็ขออนุญาตให้ศูนย์นะครับ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาด้านการทำเช่นไม่สะดวกทำ ขอความร่วมมือแจ้งด้วยนะครับ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ทำในโอกาสต่อๆไปนะครับ หรือหาวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ ในวิธีทางอื่นๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นฝากด้วยนะครับ แบบทดสอบ Post Test Unit หก สามสิบ คะแนน เก็บคะแนนวันนี้ระบบจะปิดเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงหรือ สามทุ่มนั่นเองนะครับ และที่สำคัญกรุณาอ่านโจทย์ให้จบ ตั้งแต่ชื่อว่าเขาให้พิมพ์อย่างไร เวลาพิมพ์คำตอบลงไป เขาให้พิมพ์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ขึ้นต้นแบบไหน กรุณาอ่านคำสั่งให้จบ เพราะคำสั่งถ้าเราไม่ทำตามก็จะได้คะแนนศูนย์ตามที่แจ้งไปนะครับ และจะไม่มีการแก้ไขคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นกรุณาอ่านให้จบด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นครูหวังว่าบทที่ หก ข้อสอบก็ไม่ได้ยากอะไรเกินตัวเลย แค่เราต้องอ่านให้จบและเราต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะลูกนะ เพราะครูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ครับ เราก็ได้เรียนรู้บทสนทนาบทที่เจ็ดไปเบื้องต้นเนอะสี่บทสนทนา แล้วก็เรามีการสอบท้ายบทนะครับ หลังจากดูคลิปนี้ด้วย ฉะนั้นก็ฝากนักเรียนด้วยนะครับ รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองด้วยนะลูกนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับในวันพรุ่งนี้ในวันพุธนะครับ on Wednesday เจอกัน และพุกและเมื่อคะแนนสอบท้ายบทบทที่หกเนี่ยได้มีการสรุปเสร็จแล้วครูจะมีประกาศแจ้งไปใน ไลน์ นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ และในกรณีที่ไม่แจ้งมาขออนุญาตให้ศูนย์ ส่วนใครที่แจ้งมาการปรับเช่นไม่สามารถทำในวันอังคาร แจ้งผู้ปกครองแจ้งมาแล้ว ครูจะมีการปรับคะแนนในลักษณะให้ไปตามคณะข้อสอบรูปแบบอื่นๆ แต่เนื้อหาเดียวกันในอันดับต่อไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นฝากท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ กดขันบุตรหลานด้วยนะครับ ในการทำแบบทดสอบอันนี้ด้วย ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียนวันนี้แล้วเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ See you tomorrow นะครับ บ๊ายบาย Good luck for the test โชคดีนะลูกนะ